เสียงกรีดร้อง เสียงคนสำลักน้ำ เสียงร้องขอชีวิต
นี่คือเสียงที่เราเคยได้ยินกันมานานนะครับ ชาว ThaiMyth เป็น playlist จากนรกที่เปิดวนอยู่แถวๆตะเข็บชายแดนบ้านเรา จากคนที่ถูกหลอกไปเป็นทาสในที่ที่เรียกว่า Scam Compound
แต่ตอนนี้น้องนายได้ยินแต่เสียงระเบิด เสียงปืนใหญ่ มันเกิดอะไรขึ้นคะแอด
ใช่ครับ เพราะวันนี้มีคนกระชากปลั๊ก playlist นรกนั่นทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็นซาวด์แทร็กใหม่ที่ เอ่อสะใจกว่าเยอะ นั่นคือเสียงโดรนพิฆาตกับปืนใหญ่ที่กำลังถล่มตึกของพวกจีนเทาให้กลายเป็นปูนยังไงล่ะครับ
โอ้
สวัสดีครับ ชาว ThaiMyth ทุกท่าน แอดกลับมาแล้วในรายการ ThaiMyth เล่าข่าวดังครับ วันนี้เราจะไปเจาะลึกกันว่า ภาพสงครามชายแดนที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย
ไม่บังเอิญเหรอคะ
ไม่เลยครับ แต่มันคือปฏิบัติการที่เรียกว่า Big Cleaning Day ระดับภูมิภาคเลยนะ เป็นการผ่าตัดสดๆ ก้อนมะเร็งที่ชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ผ่าตัดสดเลยเหรอคะ ไม่มียาสลบด้วย
ไม่มียาสลบครับ และที่เด็ดที่สุดคืออะไร คือมีดหมอที่คมที่สุดในย่านนี้เนี่ย ดันมาอยู่ในมือประเทศไทยเรานี้เอง
อยู่ในมือเราเองเลย
ใช่ครับ ซึ่งที่ช่อง ThaiMyth เราเราก็จะมามองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์กัน ว่าทำไมปฏิบัติการล้างบางครั้งนี้ มันถึงเกิดขึ้นพร้อมกันหมด มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าที่ข่าวหน้าหนึ่งเล่าให้เราฟังเยอะเลยครับ
น้องนายอยากรู้แล้วค่ะ ต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
เราต้องเริ่มจากโดมิโนตัวแรกที่ล้มก่อนครับทางฝั่งตะวันตกของบ้านเราที่เมียวดี
ที่เมียวดี อ๋อ ที่มีข่าวว่าทหารพม่าไปถล่ม KK Park หรือชเวโกโกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
น้องนายก็งงอยู่เลยค่ะ คือทำไมอยู่ดีๆเขาถึงของขึ้นล่ะคะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนจะรับส่วยกันอิ่มหมีพี่มันมาตั้งนาน
นั่นน่ะสิครับ แอดขอย้ำคำเดิมเลยนะ ว่าในโลกการเมืองและการทหารไม่มีคำว่าบังเอิญ
อืม
สิ่งที่มันซ่อนอยู่ใต้ควันปืน ไม่ใช่การปราบปรามธรรมดาครับ แต่มันคือการบีบไปที่ตัวละครลับคนหนึ่ง
ตัวละครลับใครเหรอคะ
ชายที่ชื่อว่าหม่องชิตตูครับ เขาเป็นผู้นำกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ บี จี เอฟ
บี จี เอฟ
พูดภาษาชาวบ้านก็คือเอ่อเป็นขุนศึก เป็นเจ้าพ่อที่คุมมิวดีทั้งหมดมันแหละครับ คนนี้แหละที่เปิดประตูอาซาเลยนะ ต้อนรับพวกจีนเทาให้เข้ามาสร้างอาณาจักรสีเทาของพวกมัน
แลกกับผลประโยชน์มหาศาลอะไรแบบนี้
แน่นอนครับ แต่เกมมันเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อผลประโยชน์ของพี่ใหญ่อย่างจีนกับรัฐบาลทหารพม่าถูกกระทบ
อ๋อ พอพี่ใหญ่ไม่พอใจทุกอย่างก็เปลี่ยน
ใช่ครับ เขายื่นคำขาดให้หม่องชิตตูเลือกเลย ว่าจะยอมตัดหางปล่อยวัดพวกจีนเทา หรือจะโดนถล่มให้ราบไปพร้อม ๆ กัน
แล้วเขาเลือกอะไรคะ
ก็ต้องรีบสละเรือสิครับ พอเห็นว่าเรือจะจม สัญญาณเช็คบิลมันก็เริ่มขึ้นทันที
โห แล้วปฏิบัติการมันเป็นยังไงคะแอด เขาส่งทหารเข้าไปบุกเลยหรือเปล่า
การส่งทหารเข้าไปตรงๆ มันเสี่ยงบานปลายครับ จีนกับไทยเลยใช้ยุทธการที่ทีมงาน ThaiMyth ขอเรียกว่า ยุทธการปิดท่อส่งน้ำเลี้ยงโจร
ปิดท่อส่งน้ำเลี้ยง
ครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่า หัวใจของอาณาจักรสแกมเมอร์พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปืนหรือกองทัพนะ
เอ้า ไม่ใช่เหรอคะ แล้วมันคืออะไรล่ะ
มันคือของง่ายๆสองอย่างครับ หนึ่ง คือไฟฟ้า สอง คืออินเทอร์เน็ต
แค่นี้เองเหรอคะ
แค่นี้เลยครับ ทันทีที่คำสั่งลับลงมาปุ๊บ สายส่งไฟฟ้าแรงสูงที่ลากจากฝั่งไทย ก็ถูกตัดฉับ สัญญาณอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์ ถูกรบกวนจนใช้การไม่ได้
โห นึกภาพตามแล้วอึดอัดเลยนะคะ จากตึกหรูๆ มีแอร์เย็นๆ
กลายเป็นเตาอบคอนกรีตดีๆ นี่เองครับ บรรดาหัวหน้าแก๊งที่เคยนั่งจิบไวน์สั่งงาน ก็ต้องวิ่งหนีตายกันอุตลุด ทิ้งลูกน้องเป็นหมื่นๆ ให้ติดแหงกอยู่ในตึกที่ไม่มีทั้งไฟทั้งเน็ต
สภาพคงจะเละเทะน่าดูเลยนะคะ
มันไม่ต่างอะไรกับปรากฏการณ์ที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Rat King หรือพญามุสิกราชเลย
Rat King
ครับ ที่หนูหลาย ๆ ตัวหางมันพันกันเป็นปม จนแกะไม่ออก สุดท้ายก็หนีไปไหนไม่ได้ ต้องกัดกินกันเองเพื่อเอาตัวรอด ภาพในชเวโกโก้ก็เป็นแบบนั้นเลย
น่ากลัวมาก แล้วพวกที่หนีออกมาได้ล่ะคะ ไปไหนกันต่อ
ฝูงหนูที่ยังพอมีแรงวิ่ง ก็ไม่มีทางเลือกอื่นครับ นอกจากหนีตายมาทางทิศตะวันออก มุ่งหน้าสู่ดินแดนที่พวกมันคิดว่าเป็นหลุมหลบภัยสุดท้าย
กัมพูชา
ถูกต้องครับ กัมพูชา
แล้วทำไมพวกเขาถึงมั่นใจจังเลยคะว่าหนีไปกัมพูชาแล้วจะรอด
คำตอบมันอาจจะเจ็บปวดหน่อยนะ แต่มันคือความจริง ก็เพราะว่าเจ้าของบ้านที่นั่นน่ะเขามีโครงสร้างอำนาจที่เอื้อให้โจรเฟื่องฟูสุดๆ ผ่านระบบที่เรียกว่าออกญา
ออกญา เหมือนตำแหน่งขุนนางสมัยก่อนหรือเปล่าคะ
คล้ายๆ แต่ไม่เหมือนซะทีเดียวครับ ในรายการ ThaiMyth เล่าข่าวดังวันนี้ แอดจะเจาะลึกระบบนี้ให้ฟังเลยนะ คือในกัมพูชาเนี่ย ถ้าคุณมีเงินนะ แค่บริจาคเงินก้อนโตๆให้รัฐบาล
บริจาคเงิน
ใช่ครับ คุณก็จะได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นออกญาทันที ซึ่งตำแหน่งนี้มันไม่ใช่แค่ชื่อเท่ๆนะ แต่มันคือเกราะกันกระสุนชั้นดีเลย
กรอกกันกระสุนยังไงคะ
ก็เพราะพวกที่เป็นออกญาส่วนใหญ่น่ะ ก็คือเจ้าของตึกสแกมเมอร์ เจ้าของคาสิโนนั่นแหละครับ พอได้ตำแหน่งนี้ปุ๊บ สถานะจะกึ่งๆ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐทันที ถือพาสปอร์ตทูต ตำรวจท้องถิ่นทหารชั้นผู้น้อย ใครจะกล้าแตะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ผลประโยชน์ของรัฐกับโจรมันเลยผูกกันจนแยกไม่ออก
ถูกเพ่งเลยครับ เขาก็เลยคิดว่าแค่จ่ายส่วย แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ถูกคน เดี๋ยวพี่ใหญ่อย่างจีนก็คงยอมหลับตาข้างหนึ่ง ซึ่งเป็นการคิดผิดมหันต์
คิดผิด แปลว่าจีนไม่ยอมเหรอคะ
ไม่ยอมครับ เพราะสิ่งที่พวกนั้นไม่รู้ก็คือ โลกตะวันตกกับจีนเองเนี่ยเขาเริ่มใช้มาตรการที่เรียกว่า silent sanctions หรือการคว่ำบาตรแบบเงียบๆมาสักพักแล้ว
คว่ำบาตรเงียบๆ
ครับ บัญชีธนาคารในต่างประเทศของเครือข่ายออกญาพวกนี้เริ่มถูกอายัด การฟอกเงินก็ทำได้ยากขึ้น คือเอ่อมันเป็นสภาพที่เรียกว่า มีเงินแต่ใช้ไม่ได้
เหมือนนั่งอยู่บนกองฟืนราดน้ำมันเลยนะคะ
ใช่เลย รอแค่ใครสักคนมาโยนไม้ขีดไฟลงไปเท่านั้นแหละ
แล้วใครคือคนโยนไม้ขีดไฟกั้นนั้นลงมาคะ
ไม้ขีดไฟก้านนั้นได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วครับ พร้อมกับการปรากฏตัวของบุรุษที่ชื่อ หลิว จงอี้
หลิว จงอี้ มือปราบเบอร์หนึ่งจากจีน
ใช่ครับ มือปราบจากกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีน การที่เขาบินด่วนมาไทยเนี่ยไม่ใช่การมาเยี่ยมธรรมดาแน่
เขาเอาอะไรมาด้วยคะ
ๆ เขานำสิ่งที่เรียกว่า The Red File หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือบัญชีหนังหมาเล่มแดงที่มีรายชื่อจีนตัวเป้งๆทั้งหมด มาวางบนโต๊ะเจรจา
โห ถึงขั้นมีบัญชีหนังหมาเลยเหรอคะ แล้วทำไมทำไมจีนต้องมาไล่กวาดล้างคนของตัวเองจริงจังขนาดนี้ล่ะคะแอด
คำถามดีมากครับ เพราะคำตอบมันใหญ่กว่าเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะเลย เดิมพันครั้งนี้มันคืออนาคตของชาติจีน ที่อยู่ในโครงการรถไฟความเร็วสูงคุนหมิง สิงคโปร์
อ๋อ โครงการ Belt and Road Initiative ที่เป็นเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ถูกต้องครับ จีนเขาทุ่มสุดตัวกับโปรเจกต์นี้ ที่จะเชื่อมการค้าโลกด้วยรถไฟความเร็วสูง ผ่านลาว ผ่านไทยไปจนถึงสิงคโปร์ มันคือเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเส้นใหม่ของโลกเลยนะ
น้องนายนึกภาพตามนะคะ คงไม่มีใครอยากนั่งรถไฟที่สองข้างทางเต็มไปด้วยบ่อนกับรังโจรแน่ๆ
ใช่เลยครับ ใครจะกล้าใช้บริการรถไฟมูลค่าหลายแสนล้าน ถ้ารอบๆมันไม่ปลอดภัยถูกไหมครับ
จริงค่ะ
ในสายตาของรัฐบาลปักกิ่งตอนนี้ พวกจีนเทาไม่ใช่ลูกน้องที่น่ารักอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นวัชพืชมีพิษที่ขึ้นขวางทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ของเขา
เงินที่โกงมาได้ก็เทียบไม่ได้กับมูลค่าโครงการที่อาจจะล่ม
เทียบกันไม่ได้เลยครับ ดังนั้นสารสัตว์ลับที่หลิว จงอี้นำมาบอกกับทางการไทยก็คือ จัดการได้เลย ไม่ต้องเกรงใจใคร
เหมือนการให้ใบอนุญาตฆ่าเลยนะคะ
มันคือใบอนุญาตฆ่าอย่างเป็นทางการเลยครับทำให้ไทยได้รับดาบอาญาสิทธิ์มาอยู่ในมืออย่างชอบธรรมที่สุด
และนี่ก็คือเหตุผลที่เราได้เห็นภาพฝีแตกที่ชายแดนบูรพา
ใช่ครับ แต่มันยังไม่จบแค่นี้นะ เพราะคำถามที่น่าสนใจกว่าคือทำไมตอนที่ไทยเราลงมือหนักขนาดนี้ โลกทั้งใบถึงเงียบกริบ เรื่องนี้มีคำตอบที่แสบสันกว่าที่คิดเยอะครับ
นี่คือไฮไลท์ของรายการ ThaiMyth เล่าข่าวดังวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ไฮไลท์เลยครับ
พอเราได้ไฟเขียวจากพี่ใหญ่เราก็ไม่ต้องเกรงใจใครอีกต่อไปแล้ว
ถูกต้องครับ ปฏิบัติการทางทหาร การตอบโต้ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชารอบนี้ มันเลยหนักและลึกผิดปกติ
ไม่ใช่แค่กระทบกระทั่งเรื่องเขตแดนเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ใช่เลย แต่มันคือการทุบหม้อข้าวใบสุดท้าย ของเครือข่ายผลประโยชน์ที่กอดคอกันอยู่ ระหว่างกลุ่มอำนาจกับพวกจีนเทาในกัมพูชาโดยตรง
แต่น้องนายก็สังเกตเหมือนกันนะคะว่ามันเงียบจริงๆ ปกติถ้ามีเรื่องแบบนี้ป่านนี้ ยู เอ็น อเมริกาต้องออกมาพูดอะไรบ้างแล้ว
เงียบสงัดเลยครับ แถมดูเหมือนจะแอบยิ้มที่มุมปากด้วยซ้ำไป
ทำไมล่ะคะ
ก็เพราะสแกมเมอร์พวกนี้มันได้พัฒนารูปแบบการโกงที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ขึ้นมา ที่เรียกว่า Pig Butchering Scam
Pig Butchering การเชือดหมูเหรอคะ ชื่อน่ากลัวจัง
ใช่ครับ ภาษาจีนเรียกว่าชาชูปัน มันไม่ใช่แค่หลอกโอนเงินแล้วจบนะ แต่มันคือสงครามจิตวิทยาเต็มรูปแบบ
ยังไงคะ
พวกมันจะสร้างโปรไฟล์ปลอมเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยเข้ามาตีสนิท ใช้เวลาเป็นเดือนๆในการขุนให้อ้วนด้วยความรักความห่วงใย สร้างความไว้ใจจนเหยื่อตายใจ
เหมือนเลี้ยงหมูในฟาร์ม
ใช่เลย พอเหยื่อเชื่อสนิทใจ ก็จะชวนให้ลงทุนในแพลตฟอร์มปลอมๆ พอเหยื่อทุ่มเงินเก็บทั้งชีวิตหรือไปกู้มาลงจนหมดตัว พวกมันก็จะเชือดทิ้งในคืนเดียว
โหดร้ายมาก
ปิดบัญชีหายตัวไปเลย ความโหดร้ายทางจิตวิทยานี้ทำให้เหยื่อในอเมริกาในยุโรปจำนวนมากถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยนะ
มีหน้าล่ะ โลกถึงได้เงียบ
ใช่ครับ การที่ไทยลุกขึ้นมาจัดการขั้นเด็ดขาดกับรังโจรพวกนี้ ในสายตาชาวโลก มันก็คือการที่ไทยอาสาช่วยทำงานสกปรก หรือ doing the dirty work ที่พวกเขาอยากทำแต่ทำไม่ได้
เราเลยได้รับเอ่อเอกสิทธิ์ในการใช้ความรุนแรงอย่างนั้นล่ะคะ
ถูกต้องครับ มันคือ privilege of violence ที่หาได้ยากมากในเวทีโลก ความเงียบของโลกในวันนี้ก็คือเสียงเชียร์ที่ดังที่สุด เป็นฉันทามติเลยว่า เอาให้หนัก เอาให้ตาย
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะแอด เหมือนจิ๊กซอว์ที่ค่อยๆ ต่อกันจนครบ
ผมขอสรุปให้ชาว ThaiMyth เห็นภาพอีกครั้งนะครับ เริ่มจากความแค้นของคนทั้งโลกจากกลโกงเชือดหมู
ค่ะ
กดดันให้จีนต้องเลือกระหว่างจีนเทากับรถไฟความเร็วสูง จีนเลยไปบีบหม่องชิตตู จนฐานที่พม่าแตก
แล้วฝูงหนูก็หนีตายไปซอกออกยาในกัมพูชา
ถูกต้อง จากนั้นไทยก็ได้รับดาบอาญาสิทธิ์จากจีน เลยลงดาบเชือดแบบจัดหนักจัดเต็ม
โดยมีชาวโลกยืนดูอยู่ห่างๆด้วยความสะใจ
นี่คือบทเรียนราคาแพงที่สุดของใครก็ตามที่คิดจะให้ที่พักพิงกับโจรครับจำคำของแอดไว้นะ
ค่ะ
เมื่อคุณเลี้ยงงูเห่าไว้เฝ้าบ้าน วันหนึ่งงูมันจะแว่งไปฉกคนทั้งหมู่บ้าน จนชาวบ้านเขาทนไม่ไหว และเมื่อถึงวันนั้น เพื่อนบ้านจะรวมตัวกันมาเผาบ้านคุณทิ้ง เพื่อฆ่างู โดยที่ไม่มีใครหน้าไหนสงสารคุณแม้แต่คนเดียว
เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพและเจ็บแสบมากเลยค่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาจจะยังไม่หมดไปในวันสองวันหรอกครับ แต่อาณาจักรที่เคยคุ้มกะลาหัวพวกมันน่ะได้ถูกระเบิดทิ้งไปแล้ว ด้วยน้ำมือของประเทศไทย และฉันทามติของประชาคมโลก
แล้วชาว ThaiMyth ล่ะคะ คิดว่าการกวาดล้างครั้งใหญ่นี้จะถอนรากถอนโคนได้จริง หรือเป็นแค่การจัดระเบียบเพื่อรอวันเปลี่ยนเจ้ามือคนใหม่
คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ แอดรออ่านทุกความเห็นอยู่ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อน ThaiMyth ของเราได้ตาสว่างไปพร้อม ๆ กันนะครับ
ใช่เลยค่ะ ช่วยกันแชร์เยอะๆเลยนะคะ
และอย่าลืมนะครับว่าที่ช่อง ThaiMyth เราจะมองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์คาดการณ์อนาคตไปด้วยกันเสมอ
สำหรับวันนี้น้องนายกับแอดต้องลาไปก่อนนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ใน ThaiMyth เล่าข่าวดัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ